เออ
ผลไม้เยอะมากนะคะแม่แม่ เยอะมากจนแบกกันไม่ไหวเลย
เอา เอา เดี๋ยวสวัสดีบ้านมันจะเข้ามาพี่ไอ้
เดี๋ยวได้
หืม
ตามมันจะเข้าพี่
เดี๋ยวพังฟ้านะ
เออ เดี๋ยวบอกสวัสดีนะ
อ่า
เอา
หนึ่งสองสาม
เอาครับเร็ว
เดี๋ยวเร็ว
เอารอเร็วครับพี่
สวย
ครับรอเร็ว
สวย
โอ้
สวย
วันนี้ได้ทาน
ถอย
สวย
บุฟเฟ่ผลไม้นะคะคุณแม่ลีลา
เอา
สวยสวยจ้า
วดี
ไปเลยไปเลยไปเลย
เมตตาปิดค่าซ่อมรถภูเขียวให้นะคะ
จ้าไปขอข้างข้างโอ้
ร้องว่าไง
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะอ้าวทานเลย
ครับผมขอบพระคุณนะครับผมมา
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใด
มา เอา ไปเลยไปเลย
ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองธุรกิจการงานการเจริญรุ่งเรืองนะคะ
บังก็พี่ก็พี่ยังบอกก็พี่
พี่ภูผาน้องอุ๋งอิงแล้วก็นุ่มนิ่มนะคะ
บอกได้สวัสดียังไปบอกข้าง ช่วย
ทานด้วยกันสามเชือก
เอา
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
บ้าน ใจเลย อู้ย ขาของเลย สวัสดีครับผม บุฟเฟ่นะครับผมวันนี้นะครับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผม คุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้มากๆเลยนะครับผมที่มาปิดค่าซ่อมรถให้นะครับผม ให้กับ รถ ผู้เขียวของเรานะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้โชคมานตลอดปีขอให้ดวงดีตลอดไปนะครับผมคุณแม่ครับ แล้วก็คุณแม่ที่ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับน้องฟ้า คุณแม่อะไรเนี่ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย
ว่าจะจะโพสต์ขอบคุณอยู่
เต็มที่เลยครับผม ไปเขายัง
อปอนมันไปหยัง
ค่อยสั่นนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะวันนี้ก็มา
สวัสดีนะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โว้ย วันนี้ได้ทานบุฟเฟ่ต์นะคะแม่แม่บุฟเฟ่ต์ผลไม้นะคะอู้ยดูอุ้งอิงคาบนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
ที่ห่างหายไปนานนะคะเพราะว่าเรา ขายไปรัวๆแค่ไม่กี่วัน
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้มากๆเลยนะคะ ที่เมื่อคืนท่านได้เมตตา ปิดนะคะ ปิดค่า ซ่อมรถนะคะ ให้กับ ภูเขียวนะคะ ครอบครัวพายภูผาของเราต้องขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยได้ทานบุฟเฟ่ผลไม้นะคะ
เข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
เข้ามาพูดคุยทักทายกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่ๆสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายได้ค่ะ
ดูอุ้งอิงอุ้งอิงชอบข้าวโพดมากนะคะ มีมัน นะคะ มีกล้วย มีข้าวโพด มีแตงกวานะคะ อืม
วันนี้คงอิ่มน่าดูครับ
วันนี้คง นอนเร็วนะคะ วันนี้เราไม่ได้เปิดร้านนะคะ ให้เด็กๆทานบุฟเฟ่ต์นะคะ พรุ่งนี้ถึงจะเปิดร้านนะคะ สมทบซื้อต้นสับปะรดนะคะแม่
ครึ่งหนึ่ง ผมแม่นออกครึ่งหนึ่ง
ๆครึ่งหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยคะแนนนะคะ ให้กับพี่ภูผาแล้วก็น้องอุ้งอิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านเลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาเคาะจอเคาะใจรัวๆเพื่อเปิดการมองเห็นได้นะคะแม่ๆสวัสดีทั้งทางบ้านแดงด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะแม่ๆสวัสดีทุกท่านเลย หนุ่มนิ่มกับหนุ่มนิ่มอีหลีเนาะ สู่อุ้งอิงบ่ได้เลยอุ้งอิงขาบอย่างเดียวเลย นุ่มนิ่มทานแล้วเปิดร้านต่อนะคะแม่แม่
ค่ะนุ่มนิ่มทานแล้วเปิดร้านต่อค่ะ ทางบ้านฟ้า
ทางบ้านฟ้าพังนุ่มนิ่มนะคะแม่แม่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
รถเจ้า เก็บน้ำได้ดีเท่า ระเบียบนะ
เนี่ย
น้ำในกระบะมันบ่ออกน้ำเลยว่ะ เพราะว่านี้เวลาถอยไปเอาน้ำออกให้กระดูกน้ำ
มืออื่นเดี๋ยวจะเอาออกหมดเพราะว่ารถปูนสิเข้านี่
เออ ปืน
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณแค่เลยนะคะเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ
อยู่เนี่ยล่ะ
อัน ปลาหรือชอบผัวไปนี่
แมนอยู่ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะ
ยิ่งเขาเองก็อยู่ตัวเขา เออ
อืม
ไปยัง ไปก็ได้จะไปก็ได้
อยู่การดิ
ไอ้ ไอ้ทั่วไปบ่ ยังไป ฮะ
ไปกับพี่ปอน กลับบ้าน ไปกินข้าว
สวัสดีนะคะ
ที่เขาไปยิงเขา
สวัสดีแม่
เรามีเรามีมันตามหาผู้พ่อเลย
โอปอนะคะ สวัสดีนะคะ
คนหนึ่งอาจจะอยู่โต๊ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
คนหนึ่งอาจจะอยู่บ้าน
สวนี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
คอมเมนต์ได้ทักทายได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณนิ่มๆของเรานะคะ แล้วก็
สิบหาคิว
ภูผาน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะอย่าลืมได้ทานผลไม้ก่อนแล้วก็เปิดร้านนะคะแม่
อันนั้นหาคิวเด้ อันสิบหาคิว สิบหาคิวเคิง
นี่เราได้
สามหมื่นอ่ะ
กิน ผลไม้กับพี่ภูผาน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแม่จ๋า
ไอ้ปู
ก่อนเปิดร้านผลไม้นะคะ บ้านตัวเองนะคะแม่ท่านใด อยากจะ อยากจะสนับสนุนนะคะก็เรียนเชิญนะคะ
อันเก็บอันกระโปรงของชายเร็วนายไปปั่นเร็ว เออมาค่ะ
เรียนเชิญเข้าบ้าน
สวัสดีทุกท่านนะคะ
เอาดี
คุณ
คอมเมนต์
เขาข่าง
นิ่มๆได้นะคะผลไม้หนึ่งถาดละห้าสิบจำนวนนะคะที่
พูดคุยทักทายได้นะคะ
เอาคนคนตัว
บ้านคุณนิ่มๆได้นะคะ เราก็ทานผลไม้จากบ้านพี่ภูผาแล้วก็จะไปเปิดร้านผลไม้เราต่อนะคะนี่
ให้ผาให้ผาให้ผานั่น เออว่าเท่านั้นเออ
อุ้งอิงหาแต่ข้าวโพดเลย
สาวเหนือเนาะ
<laughs> สาวเหนือกินข้าวโพดเหรอ
ได้หน่อยก็อยู่ตอนที่ก็อยู่ในแม่เขา
สวัสดีจ้าแม่
ได้บินกับปวดตัว
ทั้งนั้นเลยไม่ใช่ช้าง
ดูน้ำปลาข้าวโพด
อืม
แล้วหนู
เขามีปลา
นี่ป่า
ใช่ไหมคะโอ
ข้าวโพดติแม่มิวสวัสดีค่ะ
้
ผาครับ
สวัสดีค่ะคุณคร
ขา
ู
สวัสดีแม่มิวค่
ครับ
มาแล้วเหรอ
ะ
ขาไปครับเร็วเร็ว
ผาสวัสดีครับ ก่อนทำไมเหมือนจะหลับเลยเวลากินอ่ะ
ครับรอรอเร็ว ครับ
นี
มาแล้วใช่ไหม
่
เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้จ้า
เย็นนี้นอนเร็วแน่ๆเลยค่ะ นอนดึกมาหลายวันแล้ววันนี้พักผ่อนเนาะ กินอิ่มๆก่อนนอน
บ้านเราสี่ทุ่มนี่ก็ว่าดึกนะครับผมเป็นเด็กบ้านเรา
<laughs> บ้านเราสี่ทุ่มก็ว่าดึกแล้วนะคะ ขนาดตอนนี้เพิ่งหนึ่งทุ่มยังเหมือนจะหลับเลยนะคะ
ขอบคุณแม่ทุกท่านทุกคนเลยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้จ้า หรือจะแวะมาเปิดร้านผลไม้กับบ้านนุ่มๆได้นะคะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ
ยังจ้าแอบมาเข้าห้องน้ำเลย เลยแวะเข้ามาจ้าโอ้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
เอ ออุ้งอิง เอามือเอามือบังไว้เด้อุงอิงแหม
จองเนาะ
<laughs> จองไว้แต่ไม่ไม่กินหน้าตัวเองนะคะ ไปกินหน้าคนอื่นหมด ของตัวเองกองไว้ สวัสดีทั้งสิบท่านบ้านแดงนะคะเจ็ดท่านทางต่อต่อด้วยนะคะแม่แม่สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เลิกงานสี่โมงเย็นเลยจ้า ทางนู้นกี่โมงแล้วคะตอนนี้
มาพูดคุยทักทายก็ยังดีนะคะแม่แม่สวัสดีทุกท่านนะคะ
ที่นู่นกี่โมงแล้วเนาะเซยเย็นนะจ๊ะ
พูดคุยทักทายก็ยังดีนะคะแม่แม่
สนายของเรายังหาไม่เห็นเลยนะคะ ไปหา
ล่างใส่ล่างไว้ใส่
ทั้ง
ล่างไว้ ดูดเกลือล่าง
จำเลยติ
ตั้ง แต่เช้าแล้วค่ะ
จำเห็นเนื้อเลยนะ
ดำเลย ดู
อ๋อ คือได้กินบุฟเฟ่ต์เนาะอ๋อผู้ผาได้ปิด
ดู ดูสดิ้ง นั่นเอาไว้เลย
ปิดคะแนน อันนั้นแม่จ้ะ ซ่อมรถผู้เขียวค่ะ แม่ก็เลยให้ เลี้ยงน้องจ้าพอดีนุ่มนิ่มอยู่บ้านนำผู้ผาก็เลย เอิ้นนุ่มนิ่มมากินนำจ้า
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ แม่มิวฝนตกไหมเนาะแม่มิว ทานข้าวเรงเย็นหรือยังคะแม่แม่
เป็น อันนั้น นุ่มนิ่มก็เลยได้มีส่วนร่วมมากินนำก็สิได้อิ่มแน่จ้ะ <laughs> นานๆจะได้กินบุฟเฟ่ต์กับเขา
นี่ก็โดนเตะแล้วไปไปกินบุฟเฟ่ต์เดียว
แม่นโดนๆก็บ่ได้กินจักเทื่อกำลังมามีจ้า <laughs> กำลังมีจ้า ป้าล้วนบอกว่ากำลังมี มีเลือกกินอีกนะ เห็นเด้อผู้ใดล่ะน้อเลือกกินน้อ
อุ้งอิงนี่แหล้ว <laughs> เหลือกินแต่ข้าวโพด
อุ้งอิง อ้าวอ้าว อุ้งอิงเลือกกินแต่ข้าวโพดค่ะ แต่นุ่มนิ่มก็จะหากินแต่กล้วยก่อน <laughs> นุ่มนิ่มก็จะหากินแต่กล้วยก่อนนะคะ อะไรที่เขียวนิ่มๆจะจะเลือกกินก่อนนะคะ เห็นนั่นแหละ <laughs> แม่นจ้ะเพิ่นเพิ่นหากินแต่กล้วยก่อนจ้ะ กล้วยมันหอมแม่นบ่แม่นจ้า อ้าวจกปากกันอีกแล้ว เอาอุ๋งอิ๋งจะ จกปากแล้วเด้อน้องอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ คอมเมนต์ได้เด้อคุณท่านหนึ่งท่านไหนนะคะ
มาพูดคุยทักทายกันได้นะคะแม่แม่ก่อนนอน
ที่เข้ามาแล้วนะคะ
สิหาซื้ออันนี้ก่อนซื้อห่วงอันสายยางไง
อย่าเลื่อนผ่านช่องเล็กๆของเราเลยนะคะสามารถส่งกำลังใจนะคะ
มันสีขาวไง ขับไปสิบ่
คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ควานแล้วก็
สีดำหมดเนาะ เออผมบอกว่าเนาะ
แม่ช้างได้นะคะ วันนี้เราเปิดร้านเป็นวันแรกนะคะแต่ว่า
โอ้มันไม่เห็นหน้าอยู่ ตรงนี้มันเฮ็ดไอ้อัน โอผัดห้องสีง่าย
มีเซอร์ไพรส์นะคะ ได้กินผลไม้ก่อนเปิดร้านนะคะทางบ้านภูผาของเรานะคะ
เท่าไหร่สี่หมื่น แล้วตั้งแต่เอารถรถเสียมาจากหมู่ พอสี่หมื่นกว่า
อิหยังเกาะ
ตั้งแต่รถรถเสียมาพอสี่หมื่น
สิบหก
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามหรอ แปดเออแปดหมื่นสีง่ายเลย
สวัสดีแม่ทุกท่านทุกคนนะคะทักทายกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
คิดยังใช้ยัง พอน้ำล่างน้ำก่อน
หนูไปทำงานต่อก่อนเด้อหมอสิแจกน้ำอิหยังจ้าโอ้จ้าสาธุแม่เนาะ
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
น้องช้างชื่ออะไร ชื่อพลายภูผา น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พังนุ่มนิ่มค่ะ
ปีหน้าแล้ว
ประคำโทรศัพท์คือเห็นแต่โต๊ะผลไม้บ่เห็นหน้าช้างเลย
เห็นจะเห็นกันนั่นแหละยังไง
เห็นปานนั้นจั่ง
เราดักลงเนาะแน่มันหูหลดแล้วมันดักลง
น้องช้างชื่ออะไร สามตัวชื่อพายภูผา
เดี๋ยวว่าแม่บัวไปดาวโทรศัพท์ใหม่ครับ
น้องอุ๋งอิ๋ง นะคะ แล้วก็พังนุ่มนิ่มค่ะ
แม่บัวเปิดร้านหาคะแนนอยู่ค่ะ
ไอโฟน สิบ สามโปร
ก่อนอ้วนบอกว่าให้แม่บัวไปหาคะแนน
ตอนนี้สิบเจ็ด Pro Max
จาก ไอโฟน นะคะ แม่ควานก็จะสมทบคะแนนจาก
คะแนนบ่ฮอดให้ เก็บโปรแม็กก็หาหมื่นกว่าพุ่นเนาะไอ้ที่มีเงิน
ผลไม้บ้านนุ่มนิ่มแล้วกันเด้อแม่แม่ท่านไหนอยาก
เอาแค่สิบสามโปรแม็กนี่ก็พอแล้ว
ร่วมคะแนนนะคะ ให้กับ แม่บัวแล้วก็พังนุ่มนิ่มก็เรียนเชิญได้เด้
เจ๊เฮาสัตว์เนาะ
อ
สามสิบเจ็ด Pro Max
สามสิบเจ็ด Pro Max อยู่ใส่
สิบเจ็ด Pro Max
นี่โอ้ยว่าจะสามสิบเจ็ด Pro Max มันมีอยู่ที่รุ่น
ไฟหัวร้อนเลยว่าสามสิบเจ็ด Pro Max ไฟหัวร้อนเลย
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่
ไปนอกกระเป๋าจะได้ไม่ดิ้นบ่
นะคะ
โอ้กระเป๋าดิ้นเสียได้บ่
อีกโทรศัพท์อยู่ของแต่งเลย
ยุ่งกันบ่ว่ากัน
บัว
สวัสดีค่ะ
คอมเมนต์มาทักทายมาพูดคุยก็ยังดีนะคะ แม่แม่สวัสดีทุกท่านเลยโอ้หมดเฉยเลย อุ้งอิงปะอัน ปานข้าวโพดนี่มันตกลงนี่ เก็บให้อุ้งอิงเนี่ยเร็ว แตงมันนั่น
โอ้ทองคูณมาแล้วทองคูณ
<laughs>
ฮะ
บ่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย กินบุฟเฟ่ของแม่อ่าลีลาวดีลูกลูกกี่ไป
นั่งตรงนั้นสิ ก็จะเฮ็ดกันตัวท่านเฮ็ดที่
ฮะ
จัดที่จะไม่ได้เฮ็ดอยู่
ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะคะ ที่
เฮ็ดบ่ได้บอกได้สิ
บอกว่าผลไม้ที่กันกับวันน่ะนะ
ฮะ
ผลไม้ที่กันกับวันน่ะ
บ่หน้านี่ซื้อเขาเอง
สิ
เออ
บ่ได้เมื่อวานบ่ได้ผลไม้ว่ะ
อ๋อแล้วเอาผลไม้ด้วย
เพิ่นอันนั้นซอยค้าสอมรถ
มารับไปเหรอ
รอบนี้หมดหมื่นสาม รอบรอบก่อนหมดสองหมื่นกว่า เบ็ดเซ็ตนี่สามสิบแปดล่ะ อืม กินหญ้าแล้ว หนุ่มนิ่มหาอย่างน้อ
วันนี้ก็กลับมาวันปัดเกี่ยวสิ
แม่นเพราะว่ามันกลับก่อน สวัสดีค่ะมันกลับก่อน
สิวันที่หนึ่งครับ
กลับบ้านอยู่ไสนี่
ฮะ
กลับบ้านอยู่ไส
ไอ้ก็
กลับบ้านอยู่ไสกลับบ้านไหมกลับกลับบ้านอยู่ไส
จบมา
กลับพระ
เออ
เดือดตาคือบ่
นี่มือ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 ก็ไอ้ว่าผมคือเราคนมันเนอะ
เออ
เออมือ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ มาพูดคุยมาทักทายมาให้กำลังใจได้นะคะ
เออ ว่าจะไปท่านละอ่านหมากว่าไปท่านละแต่ไปมาถึงจุดหมาย
ธรรมดาแล้วมันจะต้องเป็นแบบ โอ้ ยอย่างเลย นี่ยอดมากเลย
หมดแล้ว อุ้งอิงทำอะไร อุ้งอิงทำอะไรอยู่ตรงนั้น
แวะมาทักทายแวะมาพูดคุยได้นะ
ผมมือเลย
ไปอีก
ออกเอวมันเข้าตัว
นะ
ตามข้างเข้าตัว เก่งเลย
มาทำอย่างนี้แล้ว
โอ้ยผมบอกเอาลูกมันตัวเนาะ เกียร์ ไม่ได้ ขอเขาลูก
กินหญ้าแล้ว
กินแล้วกินหญ้าแล้วนะคะเนี่ย
สามสาม
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีอ่ะลูกล็อกกี้
เอาเอาเอาไว้ไปเขาเลย
น้องฟ้าพ่ออ้วนจะเอาช้างมาใหม่ติคะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ แม่ไป
ของเสียทุ่ง
ของของบ้านขี้ตุ่นนะคะ ของบ้านขี้ตุ่น
ว่าไม่กี่ไหล
คนอ้วนเพิ่นออกหน้าซื่อๆแม่มิวก็เลยมีแต่รูปเพิ่น
เราคือบ่ถามเลย นะ
หาได้หรือ
เรา เราคือถามว่าคุณมึงแล้ววะ
ไป ดูช่วยกันนะคะ
นี่แหละเตือนตัวจริงไปเอาเองนี่ อยู่แต่บ้านที่มัน
เออ
ตามจะแบบนี้
ไปดูช่วยกันไปเป็นเพื่อนกันนะคะ
เนี่ยเพื่อน เป็นเพื่อนครับเขาโทรครับเขาโทรมาหาบอกว่าอย่างนี้หรอก
ไปเป็นเพื่อนกันดูช่วยกันนะคะ ดูแลดูช่วยกัน เป็นของบ้านขี้ตุนนะคะ
ไม่ใช่บอกเขาไม่บอก
ไม่ใช่
สวัสดี
บอกบอกบอกเพื่อนแม่บ่อยเพื่อนแม่เพื่อน
ของของ
สวัสดีแม่ทุกท่านเลยนะคะ
ว่าไม่ไม่ใช่ของคนรักด้วยบอกงี้ เป็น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 ของคนที่เขาไม่เคยมีช้างเขาอยากมี
ทั้งที่ก็ยังว่าท่านใดทำ
คือบารมีเนาะ
เออ
ค่ะค่ะที่กันจ้ามากิน
คนที่เขาเขายังไม่เคยเขายังไม่เคยมีช้างแต่เขารักช้างนะคะ แล้วก็อยาก
บุฟเฟ่ร้านภูผาซื่อๆค่ะ
อยากจะมีช้างนะคะ
เอาไหนร้านอะไร
ร้านผลไม้อยู่บ้านอยู่ค่ะร้านผลไม้อยู่บ้านอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจับจับมาสิ
นะ
อาจจะเรา
เอาไปจับที่หา
แต่ไม่ไม่ใช่ของควานอ้วนนะคะแม่แม่ไปดูช่วยกันเขาโทรมาให้ไปแบบให้ไปดูช่วยกันหน่อย
ร้านเราก็หลับได้อย่าง มันเป็นแบบไม่เดียว
มีคนมีคนเนี่ย
เขารักช้างเคยเลี้ยงช้างแต่ว่าไม่ได้มีไม่เคยมีช้างเป็นของตัวเองนะคะ
ใช่ครับผมเคยเขาเคยไปเลี้ยงช้างอยู่
เคยเลี้ยงช้างเคยดูแลช้าง
อยุธยา
ก็อยากอยากมีเป็นของตัวเองก็เลยพาควานอ้วนพาเพื่อนๆไปดูนะคะ แล้วก็ได้
ลูกน้องลูกน้องพี่ออด
ได้มัดจำนะคะ
เราคือใคร
เราขายเราเป็นคนซอยเรา
เราป่วยน้ำ
เออเป็นเราคุย
เราป่วยน้ำ
เราเรียกสามีช่วยเนาะ
จักหน่อยกับผัวเขาโรงพยาบาลจักหน่อยก็เมียเขาโรงพยาบาลแต่ว่าผัวเขาดูกว่าเมียอยู่
เออ
โอ้เราเห็นงานหนักเลย
โอ้เราเป็นโรคเรามีโรคประจำตัว
เราเป็นหนีน้ำ มันมาถึงแรงปันใดแล้ว
สวัสดีค่ะ
หมดแล
เราจะว่ามุ้ยคนช่วยเราก็เลยปล่อยออกเนาะ
้ว
ที่ไหนเราจะช่วยของเรา
อุ๋งอิงทำไมหลับตากินน่ะลูก ไปบ้านแล้วบ่นั่น
น่ากำลังงามเลย
อิ่มแล้ว
อ่าเงา
อิ่มแล้วจะเข้าห้องนอน
งานยังเร็วนั่น ตอนล่างอยู่เลยคุมบาดเลย
อืมอ่าตัดตัดเราตัดทีเดียวตัดสนิทเลย ตัดตัดสองเดียวได้ตัดเลย
ไปหาเงินยังไงกลับไปบ้านตามเตียงสี่เตียงแล้ว
โอ้ยก็ได้หา เอาอีกทีมันจับ
อ๋อ ดีค่ะ
ยังของกลับมายังมาหาเปิดใหม่นี่ เออขึ้นเลย อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อปิดโครงการนี้เด้อ นี่ว่า
อืมหมดแล้ว
ยังท่านจะรอดผมใจเงินให้แม่ผมเราโอนมา จะไปแจ้งด้วยได้ นี่เราโอนมาคนว่าเราจะบาท เราจะบาทเราติด
อยากกลับบ้านแล้ว หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเข้าบ้านเลยก็ได
นี่มันก็ไม่ทำนะ
้
ไม่
ป๋าป๋า
ไม่มีของเรา
มา
มาบ้านเลย
มา
ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
มาบ้านเร็วๆมาบ้านเร็วๆ
หมดแล้วหมดแล้ว
ก็ไม่ไปกับติดกับกัน
เยอะนะคะ เยอะ
มันมาเอา
ผลไม้เยอะนะคะ ทั้งกล้วยทั้งข้าวโพดแตงกวามันนะคะ
เฮ้ยพอเข้าไปไหน เฮ้ยมันเรียกเลย
มันใส่ก็ ตก
อีพอใส่จะตุกหายใจออก ยากคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะค
เอาว่าพอตัว
ผมมันบ่แล้ว
ะที่เมตตา ปิด
ผมมันบ่แล้ว
ค่าซ่อมรถนะคะ ให้กับภูเขียวแล้วก็
ทำ เอา
จัดบุฟเฟ่ผลไม้ให้กับเด็กๆนะคะ
มา มาหล่อเอา
พอมันที่ เราเดียวมันมันที่
แต่ทอยังไม่มาครับ พอครับ
ไว้ก็ไปไปเข้า เวียนพองจริง
นี่
อุ๊ย
ไปเร็วพี่เร็ว
ไปไหน
มาวิ่งรับเราไปที่
ไปหาพี่นุ่มนิ่ม
ไอ้อาปอนนะ
นี่
ไหน ว่าไม่ใช่
หาแล้วหาหมู
เอาอะเอาไปโคให้ก็ได้
ฮะ
เอาไปโคให้อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะก่อน
ของขาก่อน
ขอบคุณค่ะสวยๆสั่งได้บ่
อ่า เออฟังดีว่า
<laughs> ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนทานอิ่มแล้ว
นี่ของจ้าเร็วดูเร็ว
น่าสวย
ขอบคุณค่
ตายเสร็จเลยดิ
น่าสวย
ะ จะไปนอนแล้วนะคะแม่แม่ตาจะปิดแล้ว
ตายงามเร็วสวยหวาน จ้า
จะนอนแล้วสิ
ดูพุงครับดูพุง
<laughs>
เอาพี่ผาไปเร็ว
อืมอิ่มแล้วพี่ผาขอบคุณครับหล่อๆด้วย
มา เอาไปเร็ว
วันนี้จะได้ลงไลฟ์เร็ว แล้วก็
ครับผมได้พักผ่อนครับผม
จะได้พักผ่อน นอนหลับ กันนะคะทานผลไม้เยอะเลยวันนี้นะคะ
ผาของครับลูกเร็ว ครับรอเร็วครับดีๆ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้นะคะ
แมว
แล้วก็แม่ๆอีกหลายท่านที่
ครับผมขอบพระคุณ
ช่วยซ่อม ค่าซ่อมรถนะคะ
มากเลยนะคร
ช่วยั
บคุณแม่ลีลาวดีแอนลูกล็อกกี้นะครับ
เมตตานะคะ
ผมที่มาปิดโครงการของเรานะครับ ผม ที่ซ่อมที่ มอบคะแนนที่ให้ซ่อมภูเขียวให้นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
ทุก
แล้วก็ทุกท่านนะครับผมที่เมตตา
ค่ะ อีกหลายๆท่านนะคะ
เดี๋ยวน้องฟ้าจะโพสต์อยู่นะครับ
ค่ะ
ผม
<laughs> วันนี้ไม่ได้เอาสมุดมา
ว่า ไม่ได้สมุดมาครับผม
ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ แม่ๆขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเลยไปเลยไปกันเลย
อ่าบ๊ายบายก่อน
ไปไปไป
เอาอุ้งอิงบ๊ายบายอ่ะอุ้งอิงบ๊ายบาย
ไปสูงไป ไปเลยไป
สูง
ไปสูงสูงสูงไปดิไป
สูงเลย ไปไป
ไปไปดิ
ไปดิ
ไปดิ
แน่
<laughs>
ไปดิไปดิไปดิ
ควานก็ใหม่ใช่ไหมปรับความเข้าใจกันใหม่ก่อน
นี่เขาทำอย่างนี้ บนสูงเขาไม่ให้เกาะขาช้างอย่างนี้นะถ้าบนสูงบนสูงบนสูงเอาไปบายบายดิบาย
เออ สอนควานด้วยนะแม่แม่ช้างอะเก่งแล้วแต่ควานยังไม่เก่งนะคะ
บาย บาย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 ดิบายดิ นี่บนสูงสวัสดีเขาไม่เกาะอย่างนี้สวัสดีสวัสดีไม่ใช่
สั่งหนึ่งได้สองนะคะ
สวัสดี
ฝั่งหนึ่งได้สอง
เออเอาทำ
สั่งหนึ่งได้สอง <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เออน่ามันยิ่งเลย ยิ่งยิ่งกว่าไรขึ้นไปเลย เรื่องออกไหน
เออ
ถ้าเบิ่ง